นะอุตสาหะตวรหัสสัมมาสัพพะสกิมานิมายังปนเตหยะธรมมานิสปาริวาลานิสุทธสักกะสาโอมเชยามะทศสาทโยงเป็นเตหิวุสุสะโิมานิพยะธรมมานิสปริวาลินิปติขันหาตุอัมหการธีระคตังหิตายะสุขายะถ้าแต่ผู้จจ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอ,อนนอมถวายซึ่งไทยธรรมกับทั้งท,งทางอันเป็นบริวารเหล่านี้แด่พระพิสมขอพระพิสมจงรับซึ่งไทยธรรมกับทั้งอันเป็นบริวารเหล่านี้ขอข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายลตลอดกาลนานเถิด maka awa โสมมาสมพุทธัสสะต์นัตัต์ภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมุทธัสสะนะโมตัตส์ภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสมุทัสสะตว์ังสัลนังขัจามิธังสังจามิขังสัลนังขจฉามิังสัลนังขจฉามิังสัลังขจฉามิทุติยังปิ จังตะลังพัจังนิชุติยมปพุทธชานงขจามาิชุติยมปีธรรมตะัง

พหัวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพหัวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพหัวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะติมานียังญันเตปัตาลิสัพพะิวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโรเชามะสัพพโนภันเตภิกขุสังโฆติมานิปัตาลิสัพพะิวารานิปฏิการหาตุ Amhatan, tang hitaya, sukaya, yuhana, ya ca. sentuh.

I want

อนเนกาวิริยานิโตปาตวานิโมขังสุขังอนิธมายานรสะปัญโญมรุณิโกลาโทยตาเยสาปะานินามโกเรตวานปารมีสะปะปะโตสังโกติโมตมะเนเตนะสะวัะเจนะหุตตเตนะยะกาลังจยันโตโุติ นางนันทวัโนเอวังตวังวิทย์ห้ยอิจยาจนจยานานกาเรอภราิตัังเกสีเสปะตะวินกาเรอภินเสเกษปะบุญจานาน กินเด้ออัน dia nun tuan เป็นบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลลนานเทิน